จากปอตรีเป็น
ปหก ก็ดูแลตอนนี้
ดูแลดูแลดีแล้วทำไมเขาถึงยังต้องไปอะ เออ
เนี่ยชอบ
โอเค
กางเกงสวยมากมึงกางเกงสวยมากแบรนด์ไหนแบรนด์ไหนอะ
สวัสดีครับทุกคนด้วยครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเราอยู่กันในสตูดิโอถ่ายภาพการถ่ายงานจากร้าน sose โอ้ยโหขอบคุณมากๆขอบคุณมากมากๆไอ้เหี้ยเหลืองเลย
ล่าสุดเราไปถ่ายที่สตูย่านตรงข้ามสนามบินไกลไปลึกเลย
ดอน ดอนเมืองดอนเมืองถ้าผมจำไม่ผิดนะชื่อนาบุระซึ่งวันที่ไปถ่ายวันนั้นโอเคทุกอย่างดีแบบดีหมดดีทุกอย่างเลยแต่
ดอนเมือง เขามีให้ทุกอย่าง
มีให้ทุกอย่างแต่ว่าที่เราแบบลองเปลี่ยนที่ดูในวันนี้มามาที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยถ้าใครจำได้ในคลิปของ
เพราะเราจ่ายตังค์
Attitude คอนโดอ่ะที่เราเคยมารีวิวหลายๆคลิปอ่ะมันจะมีห้องสตูมันคือห้องที่เรายืนอยู่ตรงนี้แหละตอนนี้แหละแล้วมันถูกเว้ยราคามันมันเช่าได้ราคาเท่าไหร่นะฮะ
ชั่วโมงละสองร้อย
ชั่วโมงละสองร้อย
แต่เขาจะมีเวลาให้ set up ด้วยประมาณสิบนาทีก่อนจะใช้สตู
อ๋ออันนี้เราเป็นใครครับเนี่ย
เอ่อผมเป็นเพื่อนของเฮเลน
<laughs>
นิเทศอีเวนต์ปีสอง
อ่าเผื่อคนงงไงเผื่อคนงงถามว่าเราอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตามนั้นนะทุกคนนะมันมีสตูอยู่ตรงนี้ถ้าใครเดินมากรุงเทพก็เผื่อแบบจะมาใช้แต่ว่าอย่างที่ให้ดูกันไปอุปกรณ์ไฟเนี่ยมีแค่หนึ่งสอง
ไม่ไม่มี trigger ให้ด้วย
ไม่มี trigger ด้วย trigger คือไอ้ที่มันเอาไปเชื่อมกับแฟลชป่ะเออเวลาเรากดปุ๊บแฟลชมันจะลั่นกับไฟพร้อมกันอ่ะอันนั้นไม่มีนะครับ
ไอ้ที่ต่อแฟลชอะเชื่อม เปิดแฟลชเองแล้วก็ยิงและให้ทุกอย่างมันพร้อมกัน
เอาง่ายๆคือที่นาบุระที่เราเคยถ่ายก่อนหน้านี้มันดีอยู่แล้วแต่ว่าเหตุผลที่เราเปลี่ยนเพราะว่าเราต้องการที่จะ save งบเพราะว่าล่าสุดที่เราไปถ่ายที่นาบุระเนี่ย <laughs> คือมันก็ดีสนุกดีแต่ว่าแพงจังเลยครับขนาดอันนั้นนะผมผมไปถ่ายมาก่อนนะผมไม่ได้เก็บคลิปไว้ด้วยแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่ไปถ่ายเนี่ยใช้พี่จูนี่เนี่ยที่ที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเขาแบบเหมือนเขาแบบมาช่วยงานเนี่ยมันไปเสียค่าสตูดูแลค่าสวัสดิการอ่ะเยอะมากนะครับแล้วพอแบบคำนวณมาคำนวณมาไอ้เหี้ยหมดเดี๋ยวงบหมดถ่ายนี้ก่อนดีกว่าเรามาใช้นี้ก่อนดีกว่าทำไมเราต้องถ่ายแบบเป็นสตูแบบเท่านั้น
อยากมี <laughs> อยากมีรูปในสตู
<laughs>
ไม่อยากได้รูปแบบร้านแบบถ่ายสตูไง
อ๋อเออแค่นั้นแหละเฮเลนอยากได้แค่นั้นแหละรู้รู้ไหมกูเคยเถียงเรื่องนี้กับเฮเลนตอนแรกอ่ะหนักหนักหนักมากอ่ะ
แล้วเสียไปเท่าไหร่
แต่ว่า
แบบว่าเฮเลนบอกว่าอยากเอาภาพเราไปถ่ายในสตูนะแต่ตอนแรกงบเรามีนิดเดียวงบเรามีนิดเดียวเราก็เถียงว่าถ้าเราเอาเราเข้าไปถ่ายเนี่ยทั้งหมดเลยหมายถึงว่าจ้างแบบจ้างอะไรเงี้ยหมดนะงบอ่ะแล้วคือถ้าเราทำแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยเราต้องทำไปเรื่อยๆนะ
อ่า
ถูกไหมเพราะว่าถ้าถ้าเราทำสตูแล้วมาตรฐานมันต้องเป็นแบบนี้ไป
อ่าเราเซ็ตมาตรฐานแล้ว
มันใช่มาตรฐานเราต้องแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเราเถียงกันเรื่องนี้มาสักพักสรุปไปถ่ายไปไงแล้วต่อต้องถ่ายอีก
แต่มันดีกว่าไหมมันดีกว่าใช่ปะ
ดีมันดีมันดีแต่ว่าตอนนี้ตังค์ไม่เหลือแล้วนะ
ทำเหมือนบริษัทกูก็คือไหนๆก็ต้องถ่ายแล้วมึงก็ซื้อไฟไว้ห้องตัวเองเลยจบกล้องก็มี
ทำยังไง ก็มีทุกอย่างยกเว้นไม่
เออยกเว้นไฟ
บ้านกูไม่มีที่ไอ้เหี้ยไม่มีมุมที่จะถ่ายแล้วไอ้สัตว์เอ้ยแต่มีทุกอย่างเลย
แล้วบ้านมันแบบดำขึมอะแล้วก็แบบมีความแบบหมาแท้อะ
บ้านกูไม่มีที่จริงๆ
เนี่ยซื้อกระดาษหนึ่งแผ่น เอ สี่ เอามาแปะมาแปะลงไง
เอ้ยเออเอา เอ สี่ แปะดีกว่าไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอคลิปหน้าแม่งดี
เอ้ยถ้าอยากเท่ๆอ่ะมึงเห็นไหมเขาจะมีเอาหนังสือพิมพ์เก่าๆมาเซ็ตอะแปะกำแพงอะ
ไอ วาย อืม
ถ่ายรูปสวยนะเว้ย
อืม
นี่ไงอยากได้อยากได้ลายเส้นร้านใหม่
เออ
ฮะ
เออ
ลายเส้นร้านไง
เออพูดถึงแบบเวลาร้านอื่นเขาทำกันนะสมมติเขาทำเขาเริ่มจากแบบเล็กๆส่งรีวิวเนาะแล้วค่อยเข้าสตูแล้วก็ค่อยขยายไปเรื่อยๆของกูนี่เข้าสตูแล้วก็ค่อยลงมาเรื่อยๆกันนะไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เราดูกันว่าผลจะออกเป็นยังไงนะครับอย่าลืมไปแอบดูว่าเราถ่ายกันได้รูปแบบไหนมาเราแวะๆก็ไปดูนะครับที่ sose นะครับทุกคนนะเจอกันเจอกัน
sose sose
sose ไอ้เหี้ย
<laughs> ทุกคนอ่าน sose หมดเลย
ร้านที่กูไปตัดเย็บ ร้านร้านที่ผมส่งตัดเย็บอ่าน sose เอาหนักเข้าไปอีก <laughs> ขนาดตรงนั้นมันยังมีแสงไฟมันยังมืดเลย
มึงไม่ได้ปรับไอโออะ
เดี๋ยวมันน้อยต้องไปง้อกันอีก
น้อยใจ ใช่นั่นไม่ใช่แฟลชอันนั้นไฟต่อเนื่องมีแฟลชอยู่ตรงนี้
ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเฮ้ยสวัสดีนายแบบครับ
กดกดจนรูเสีย
นะครับ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับนี่อันนี้เป็นนายแบบจำเป็นจำเป็นต้องมีคนนี้
คือเป็นแบบแบบแบบใช้แบบหมดนี่เลยเลยฮะ
ใช่ใช่ใช้แค่ตัวแบบตัดคอออกแล้วก็เอาช่วงขานิดเดียว
อ๋อดูแลช่วงนี้มาตลอดเลยครับ
ช่วงไหล่
ใช่ ก็ดูแลตรงนี้
ดูแลดูแลดีแล้วทำไมเขาถึงยังต้องไปนะ
อุ้ย
เอ็นซีสิบเอ็ด
อุ้ย
เดี๋ยวนี้มีเพื่อนคนหนึ่งของเราไปไกลกว่าคนอื่นนะหมายถึงเรื่องการเรียนอ่ะ
ใครวะ เย็ด
เออ
มีอยู่คนนึง
มีอยู่คนนึงนะเดี๋ยวนี้ไปต่อปีหนึ่ง
ครับสวัสดีครับพี่
ปีหนึ่งแต่แต่
ปีหนึ่งอะไรปอไหน
ย้ายที่ย้ายที่เรียน
ย้ายที่เรียนจากมกรุงเทพไป
อ๋อไม่
หมอพี่
<laughs> จากปตรีเป็นปหก
ปหก ย้อนไปหน่อยย้อนไปหน่อย
เอาดีๆเป็นปเลย
ปโทครับ
เย้ คณะอะไรยังไงนี่
คณะนวัตกรรมดิจิตอลมีเดียครับ
ทำไมถึงอยากเรียนโทต่อ
เพราะว่าการจะติดต่อกับใครคนหนึ่งอ่ะคือมันการพิมพ์อ่ะมันทำให้เราแบบไม่เห็นไม่รู้น้ำเสียงไง
อ๋อ
ก็เลยอยากเรียนว่าเออเวลาถ้าเกิดโทรอ่ะ
อยากต่อโท
ใช่ มันอยากได้ยินเสียงมากกว่า
ตอนเป็นสเตฟานมึงพูดอย่างนี้ปะเนี่ย
ไม่ได้พูด โอเค are you ready? ผมไม่ได้ไปได้โชว์พาไปไปได้ sound like that. What?
ยังไม่กระพือ
ไอ้เหี้ยสเตฟาน เอาผมงี้จริงใช่ปะ
ต้องทำผมไง
อ้าวแล้วแต่สไตล์
ไอ้กูก็ถามไม่เฉยทำงี้จริง
มีสไตลิสต์ไหมแบบผมควรเลย
อย่างเงี้ยแหละรอ
โอเคอยากรู้จุดเริ่มต้นสเตฟานเล่าไปด้วยถ่ายไปด้วย
จุดเริ่มต้นเหรอ
เออ
คือวันนั้นตื่นเช้าปั๊บ
ข้ามเลยข้ามเลยถึงแบบตอนเป็นละ
นั่นแหละก็สรุปก็ได้เป็นเลย
หนึ่งสองสาม ออกแม็กแบ็ค
คลิปแรก
สุดแค่นี้ละกล้องพี่
ของไอ้ หุ้นส่วนเกินอ่ะไอ้คอปไปถ่ายแล้วไอ้คอปก็ชวนไปทีแรกกูนึกว่าไปถ่ายกับคอป
อ่ะ เออ
ไอ้คอปบอกว่าเตรียมเออรองเท้าอะไรไปด้วยนะเผื่อเข้าไปแป๊บนึงเข้าไปแป๊บนึงจริงๆกูไปยืนใส่สูทนะ
อ่าทีนี้ยาวเลย
สเตฟานมาจากไหนไม่รู้ไปสัมพันธ์กันพอดีทุกอย่างมันไม่ได้แบบได้แบบคิดมาตั้งแต่แรกไอ้ชื่อสเตฟานก็ไม่ได้มาที่แรกมันก็มากันเองแบบเหมือนสเปซตูอะไรมันก็มากันวันนั้นเลยวันแรกที่ไปถ่ายกัน
<laughs> อ๋อก็ไหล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 ไปเรื่อย
เริ่มต้นก็วันนั้นเลย
นี่
สองสาม
นี่
ใช่เยอะเลย
นี่เห็นไหมภาพขาวจั๊วะ
ๆเออ
ดูดี
เออ
อ่ะหนึ่งสองสาม โอเค กางเกงสวยมากมึงกางเกงสวยมากมึงแบรนด์ไหนอะแบรนด์ไหนอะ
นี่นี่กางเกงจาก sose เป็นไง
เยี่ยมว่า street อะเท่อะ
โคตร street food อะไอ้เหี้ยโคตรน่ากินอะ
street food เลยอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวยจัดเลยอะ
street รัชดาซอยแปดเลยอะ
โอ๊ย
โคตรยัง
เอามีแบบมาเพิ่มแล้วคุณพาม เออมันมันห่างไกลกันเกินไปนิดนะครับแบบ
เออเชื่อไป
เออโอ๊ย
เฮ้ยเหี้ยมองหน้ากูด้วย
อยากอยากได้แบบอบอุ่นแบบ feel เพื่อนแต่ว่ามากกว่าเพื่อนแต่ไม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 ่เกินไปกว่านั้นนะครับ
หัวหอมมากเลย
อย่ามองแฟนอย่ามองแฟนมองกูหนึ่งสองสาม
อืม
เออรู้จักหนังสือคู่สร้างคู่สมไหมนี่เลย หนึ่งสอง
ท่ากูแบบ
เฮ้ย เท่ๆอ่ะเท่ๆมา
มันจะเดี๋ยวนะกูขอนึกท่าก่อนมันต้องยังไง
ก็อย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวเปิดกล้องหน้าให้ดู
เอา
อาจจะศอกศอกลงไปแตะไอ้นี่เหรอ
เออสองสองลงแต่งกูเนี่ยแล้วก็จิกจิกมาที่กล้อง
ไม่เหลืออย่างเงี้ยอย่างงี้
เออ
แล้วก็อีกข้างหนึ่งบิดให้มันครบๆไปเออเปลี่ยนเสื้อแล้วอันนี้ sose แขนยาวแล้วนี่
บ่อยๆนะ
อีกข้างเดียวกันไม่ใช่แล้วมั้ง อืม อันนี้เป็นหนึ่งในคอลเลคชันที่ผมรู้สึกว่าผมชอบนะครับ คือลายสกรีนวิสกี้หรือวิสกี้นะครับ
นี่คือแฟลชที่
จริงๆมันเป็นคำติดปากเลยว่าวิสกี้ or วิสกี้
เท่ เท่
ต่างกันแค่มี E กับไม่มี E คนที่เขาแบบดื่มบาร์อะไรเงี้ยพวกเนี้ยเขาจะรู้แบบว่าความต่างของมันไงอ่ะอย่างนี้ง่ายๆเลยไอริชวิสกี้กับสกอตวิสกี้สะกดคนละแบบ
เอาแบบรีบๆกัน ก่อน เอ็นเอ็นเอ็นฝั่ง แล้วก็ มองมอง
อ่าก็คือเป็นคนละตัวกันแต่ว่าคล้ายๆกัน
ขึ้นเลยขึ้นเลย ถูกมันเป็นคนละประเภทและคนละประเทศกันด้วยสกอตวิสกี้ก็จะเป็นแบบจากสกอตเท่านั้นอะไรเงี้ยส่วนผสมต้องเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์สะกดด้วยวิสกี้อันล่างไม่มี E อย่างเงี้ยอันนี้คือไอริชวิสกี้ก็มี
อ่า
E อ่าใครที่รู้ก็จะชอบอะไรแบบนี้
อุ้ย
เอาหน่อยดู
พอแล้วพามพามอาร์มันจะอันนี้ไป
reference reference เอา
เฮ้ยปิดหน้าด้วยเออโอเคทำไมตามึงหวานอ่ะ ตรงนี้ปึ๊บหนึ่งปึ๊บอ่ะมึงเอียงตาแล้วมึงเอียงมาข้างหน้า
ทำไมให้กูหันทางนี้วะ
ฮะ
ทำไมให้กูหันทางนี้วะ
ไออาร์ตทำไมมุมปากมันบวมๆหน่อยๆวะ
รอจะดังเลย
ตรงไหนวะฝั่งนี้เหรอ
อีกฝั่งหนึ่งอืม
แบบเมื่อวานตอนช่วงประมาณสามทุ่มกว่า ลองเปิดช่อง Workpoint ดูกูผมเมื่อวานเมื่อวานผมกูสีทอง
อ่า
ตอนยกสามอะไอ้เหี้ยอุ้ยน้ำลายกระเด็น
ไม่ใช่แล้วมั้งกลัวไม่ใช่แล้วมั้ง
กลัวหรือเปล่าฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ
ลง YouTube ลง YouTube ลง YouTube เลยนะ มึงว่ามันลงได้ปะ
ลงไม่ได้
เอาเอาไว้แค่ครึ่งบนแล้วกัน
หาแค่เพียงเอื้อมมือ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับกลับบ้านครับเจอกันครับเจอกันใน sose นะครับไอภาพที่ถ่ายวันนี้ทั้งหมดนะแล้วก็หายแล้วนี่หายแล้วนี่หายแล้วไอ้เหี้ยไม่เห็นมีเลย
โอเคโอเคไม่มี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 อะไรหายแล้ว
ไม่เห็นมีเลย เจอกันครับบ๊ายบายครับ
รูปหน้าเปลี่ยน